สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง อดีตชาติของคุณกับเขา เหตุที่เราต้องกลับมาพบเจอ วันนี้ใช้ไพ่ชุด สยาม Tarot และ The Romance Angels Oracle ใครไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติ ก็ฟังเป็นนิทานฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครที่มีข้อมูลตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 7 8 10 11 13 31 15 51 16 61 17 71 19 91 และ 20 วันที่เกี่ยวข้อง วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You อดีตชาติของคุณกับเขา เหตุที่เราต้องกลับมาพบเจอ The Devil คุณกับเขาเนี่ยมีอดีตชาติร่วมกันอย่างแท้จริง เคยเจอกันมาแล้ว เคยมีเรื่องราวบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันมาแล้ว นะเนี่ยดู Devil ในสำรับนี้สิ เชือกเนี่ยผูกคอเอาไว้นะ โดยมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลและโชคชะตากำหนดให้คุณกับเขาอย่างไรก็จะต้องกลับมาพบเจอกันอีกในภพชาตินี้ Eight of Wands ในอดีตชาติ คุณกับเขามีความแตกต่าง ในหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นชาติ ภาษา สถานะทางสังคม สถานะทางการเงิน ซึ่งความแตกต่างนี้ทำให้ครอบครัวของคุณ นะหรือพลังงานฝ่ายผู้หญิง พลังงานที่เป็นฝั่งเฟมินีน นะไม่ยอมรับ ไม่ชอบ กีดกัน มีกำแพงมาขวางกั้นความรักความสัมพันธ์นี้ Two of Swords เขารักคุณ เขาปรารถนาที่จะได้ครองคู่กับคุณ ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นความสุขสมหวังได้ นะหน้าต่างเนี่ยถูกดาบขวางกั้นเข้าไม่ถึงตัวคุณ ไม่สามารถที่จะเอาชนะสังคมคนรอบข้าง เขาเองก็คุ้นคิดถึงแผนการว่าจะทำยังไงดีให้ได้คุณมาครองคู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ เหตุการณ์ความสมหวังจะเกิดขึ้นได้ คุณใจตรงกับเขา คุณสองคนรักกันชอบพอกัน ถึงแม้จะมีอุปสรรคขวางกั้น ถูกกีดกันถูกกีดขวางก็ตาม The Tower คุณกับเขา ตกลง สัญญา นัดแนะ นัดพบเจอกัน ตัดสินใจที่จะหนีตามกัน ไปอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา เป็นคู่ครองคู่ชีวิต คุณเลือกที่จะ ตัดขาดจากครอบครัว เลือกที่จะละทิ้งสังคม ศักดินาเงินทองมากมายของคุณ เพื่อที่จะได้ไปอยู่กับคนรักของคุณ แม้การตัดสินใจนี้ไม่ถูกต้อง แต่คุณทั้งสองคนไม่มีทางเลือก เหมือนสายฟ้าฟาดลงตรงกลางหัวใจ พ่อและแม่ครอบครัวของคุณ เมื่อตื่นเช้ามาแล้วไม่พบเจอคุณ The Sun คุณกับเขามีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่ร่วมกัน ฉันสามีภรรยา ได้แสดงความรักต่อกันอย่างเต็มที่ โดยไม่มีใครมาเป็นอุปสรรคขัดขวางอีกต่อไป แต่โชคชะตาไม่ได้ง่ายอย่างนั้น พ่อของคุณ ครอบครัวของคุณตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดิน ตามหาคุณจนเจอ ว่าคุณไปอยู่กับชายคนรัก พ่อของคุณรักคุณมาก เรียกคุณและคนรัก ให้เข้ามาคุยกันด้วยเหตุและผล พ่อของคุณยื่นข้อเสนอต่อชายคนรักว่า ถ้าหากเขาสามารถเปลี่ยนแปลงความแตกต่างในเรื่องการเงิน สามารถทำให้ครอบครัวของคุณมั่นคงมั่นใจได้ ว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณให้สุขสบายได้ เขาจะยอมรับจะไม่ขัดขวางกีดกันความรักนี้อีกต่อไป ดูเหมือนคุณและเขาจะได้รับโอกาสและข้อเสนอที่ดี เขาดีใจมากๆที่ได้รับข้อเสนอนี้ เหมือนว่ามีเส้นทางช่องทางให้เขาได้เดินต่อไปได้บ้าง Judgment สิ่งนี้คือโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพร ให้โอกาสที่ดีมาถึงมือชายคนรักของคุณ ตัวของเขาไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก ตั้งใจทำงาน ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะการเงินของตัวเอง ตัวของเขาประสบความสำเร็จในเรื่องการค้าขาย มีเงินมีทองมากมาย ดังกับเทวดามาร่ายมนต์ให้เขาพบเจอเงินทองที่มั่งคั่งในเวลาอันรวดเร็ว เขาทำตามข้อเสนอ ทำตามคำท้าทายของพ่อคุณได้สำเร็จ ความดีใจอย่างมากเกิดขึ้นกับเขา ดวงชะตาเขาพลิกผัน จากคนที่มีสถานภาพทางการเงิน แย่กว่าคุณ เป็นคนฐานะปานกลาง เปลี่ยนเป็นพ่อค้าที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างมาก The Magician เขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดสติปัญญาดี หากเขาคิดทำการสิ่งใด สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จได้ชัยชนะดั่งใจเสมอ และเหตุการณ์นี้ก็เช่นกัน เมื่อพ่อของคุณได้เห็นผลลัพธ์แล้ว ว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งได้ ก็มีความรู้สึกที่นับถือชื่นชม ไม่เคยคิดจะผิดสัจจะหรือคำพูดข้อเสนอนั้น พ่อของคุณก็เต็มใจที่จะยึดถือสัญญา ยึดถือคำพูดที่เคยพูดต่อเขา โดยการจะให้เขากับคุณรักกันได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด จะให้คุณสองคนได้รักกันดั่งใจ จะไม่กีดกันไม่ขวางกั้นความรักนี้ Seven of Wands แม้คนของคุณเขาจะร่ำรวยมั่งคั่ง มีดวงชะตาในเรื่องการเงินที่พลิกผันเปลี่ยนแปลง แต่เขาก็ยังไม่หยุดความขยันขันแข็ง ในการทำมาหากิน ในการทำการค้า เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการเงินของผู้คนในชุมชน ยังสามารถเปลี่ยนแปลงการเงินของผู้คนมากมาย ในประเทศในเมืองนั้นที่เขาอยู่อาศัย ยิ่งทำให้ได้ใจพ่อของคุณ เพราะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ เห็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เห็นความยากจนความลำบากของผู้อื่น เป็นสิ่งที่น่าสงสาร สมควรแก่ความเมตตาที่จะหยิบยื่นโอกาส ทำให้มีการค้า ทำให้มีอาชีพเกิดขึ้น The Empress คุณคือผู้หญิงที่เลอโฉมสง่างามเหลือเกิน เปลี่ยนไปด้วยความดี ดวงชะตาของเขามีบุญวาสนาที่เท่าเทียม ศีลเสมอกันแล้ว ถึงแม้ตอนเริ่มต้นบุญวาสนาจะไม่เท่าเทียมกับคุณ เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบทำความดี คุณกับเขาทำบุญร่วมกัน หลายต่อหลายครั้งนับไม่ถ้วน ทั้งทำบุญกับวัดกับพระในเรื่องศาสนา ทำบุญกับผู้ยากไร้ ทั้งมนุษย์และสัตว์ คุณสองคนนำพากันปฏิบัติสู่เส้นทางที่ดีงาม ยิ่งทำให้ความรักความผูกพันเหนียวแน่น ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณสองคนเจริญรุ่งเรือง King of Swords ในเวลาที่เขาร่ำรวยมั่งคั่ง มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป นั่นคือหัวใจที่รักคุณอย่างมั่นคง ความรักเดียวใจเดียว ซื่อตรงซื่อสัตย์ ตั้งแต่วันที่เขายังมีสถานภาพการเงินไม่ทัดเทียมกับคุณ จนถึงวันนี้ที่ดวงการเงิน เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปทุกสิ่งทุกอย่าง หัวใจเขาก็ยังเป็นของคุณ ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณเพียงผู้เดียว Queen of Wands คุณรักเขาอย่างมาก มีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นต่อกัน คุณอยู่เคียงข้างเขา ไม่เคยมองใคร ไม่เคยนอกกายนอกใจเช่นกัน มีแต่ความรักที่มั่นคงหนักแน่นต่อกัน ตลอดเวลาที่ยาวนาน กว่าเขาจะประสบความสำเร็จ กลายเป็นเศรษฐี คุณก็เคียงข้างเขา ให้กำลังใจเขา ส่งเสริมผลักดันเขาในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือคนเดียวที่มีพลังอำนาจ ทำให้เขามีพลังวิเศษ ที่จะทำให้การทำงานใดก็ไม่เหน็ดเหนื่อยไม่ย่อท้อ ความรักในตัวคุณเป็นพลังวิเศษ ที่นำพาเขาให้ประสบความสำเร็จได้ Four of Pentacles ใครคนนี้เขารักคุณมาก เขาดูแลคุณอย่างดี ให้เงินให้ทองคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะดูคุณเนี่ย มีเงินเต็มไปหมดเลย และใครคนนี้เขาก็หวงแหน หึงหวงคุณมากๆด้วย เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาไม่เคยที่จะมีข้อแม้กับคุณในเรื่องการเงิน support คุณดูแลคุณเป็นอย่างดี The Star คุณเหมือนผู้หญิงในฝัน ที่เขารอคอยตามหามาทั้งชีวิต คุณเหมือนกับดอกฟ้า กับหมาวัด ที่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่บุญวาสนาบารมีเท่าเทียมกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความรักอันยิ่งใหญ่ เป็นแรงผลักดันให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนดวงชะตาพลิกผัน วันนี้คนที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงความฝัน เขากลับมาเคียงข้างคุณ คุณคือความหวัง คุณคือความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตของเขา ในเรื่องความรัก ในเรื่องการสร้างครอบครัว ไม่เคยมีใครที่จะอยู่ในหัวใจของเขา มีเพียงคุณเท่านั้น และตัวของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินเท่านั้น เขายังเปลี่ยนแปลงพลังงานจิตวิญญาณของตัวเอง เขาเป็นคนที่นิสัยดีขึ้น จิตใจอ่อนโยน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้รับพลังงานจากจิตวิญญาณที่ดีงามของคุณ คุณสองคนศีลเสมอกันอย่างแท้จริง มีพลังงานของความดีงามในจิตวิญญาณภายในที่เท่าเทียมกัน King of Pentacles ผู้ชายผู้มั่งคั่งร่ำรวย ผู้ชายที่มีจิตใจที่มั่นคงรักเดียว ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เขาจะให้คุณไม่ได้ และเขาก็ให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพย์สินเงินทองมากมาย หัวใจของเขาตัวของเขา เขายินดีพลีกายที่จะมอบให้คุณเพียงผู้เดียว Ten of Cups เขารักคุณมากๆ การแต่งงานมั่นหมายตามประเพณีเกิดขึ้น ครอบครัวของคุณยอมรับเขาได้ในที่สุด ครอบครัวของคุณชื่นมื่นมากๆ กับการมีลูกเขยเป็นเศรษฐี ลูกเขยที่ขยันขันแข็ง สร้างเงินมาจากอาชีพที่สุจริต คุณสองคนได้แต่งงานเป็นครอบครัว มีลูกมีเต้าด้วยกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์มากๆ Ten of Pentacles สุดท้าย ความรักและความดีของเขา เอาชนะพ่อของคุณ เอาชนะคนในครอบครัวของคุณได้อย่างง่ายดาย เขากลายเป็นลูกชายคนใหม่ กลายเป็นลูกเขยคนโปรด ที่มีเงินทองมากมาย ไม่ใช่แค่ให้เพียงคุณ เขาสามารถที่จะดูแลอุปถัมภ์เลี้ยงดู ทุกคนในครอบครัวคุณได้เป็นอย่างดี โดยที่ไม่เคยคิดตระหนี่ถี่เหนียว กับพ่อหรือแม่ของคุณ เขารักครอบครัวคุณเหมือนกับเป็นครอบครัวของเขา สุดท้ายเขาเอาชนะใจพ่อคุณได้ คุณมีความสุขสบายใจมากๆ ที่ครอบครัวเดิมของคุณและเขา ผู้เป็นสามีสามารถรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันได้อย่างดีเยี่ยม ดูไพ่สองใบนี้ขนลุกเลย นะไม่เคยเปิดเจอแบบนี้เลยนะ10ถ้วยแล้วตามด้วย10เหรียญเนี่ย โอ้ พลังงานคู่แท้ คู่ครอง คู่บุญบารมีอย่างแท้จริง สิ่งที่เล่าไปนี้นี่แหละคืออดีตชาติของคุณกับเขา กว่าจะได้ครองคู่กัน ต้องใช้ความอดทนความพยายามอย่างมาก ในการเปลี่ยนแปลงเรื่องราววิถีชีวิตแบบเดิมๆ จนทุกคนยอมรับ จนทุกคนยอมแพ้ ให้กับความรักที่หนักแน่นมั่นคงของคุณทั้งสองคน อ่ะ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ ฮันนีมูน คุณสองคนจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกสุดหอมหวาน คุณสองคนจะได้ไปฮันนีมูนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ พลังงานคนทางไกลเหมือนในอดีตชาติ หรือมีความแตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างอย่างมาก จะต้องเปลี่ยนแปลงความแตกต่างนี้ เปลี่ยนแปลงความห่างไกลนี้ นี่คืออุปสรรค นี่คือบททดสอบ ไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ คุณกับเขาก็จำเป็นต้องผ่านบททดสอบของจักรวาลนี้ไปให้ได้ และสุดท้ายคุณสองคนจะผ่านมันไปได้ จะได้มีโอกาส ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่สวยงาม ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเป็นความรักที่สุขสดชื่นสมบูรณ์ Let go of control issues ขณะเวลาที่คุณสองคนต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาใดก็ตาม ปล่อยมันไป ให้เป็นไปตามโชคชะตา ให้เป็นไปตามเวลาที่ควรจะเป็น อย่าไปบีบคั้นเร่งรัดสถานการณ์ อย่าไปทุกข์เครียดมากเกินไป ให้มองโลกในแง่บวก ว่าบททดสอบเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการคัดกรองหัวใจคุณและเขาว่ารักกันหนักแน่นมากพอ Flirt คุณกับเขาจะมีการเชื่อมต่อที่พิเศษ เพราะคุณกับเขาเป็นคู่จากอดีตชาติกันมา เมื่อเจอกันในชาตินี้ เมื่อกลับมาพบเจอกัน คุณจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอย่างมาก เวลาอยู่ใกล้กัน กล้าที่จะหยอกล้อเล่นกัน หรือแสดงคำพูดอาการที่คุณไม่เคยทำกับคนอื่น นะบางคนเนี่ยอยู่กับคนอื่น หรือคู่รักคนอื่นในอดีตที่ผ่านมา มีความขรึมมีฟอร์ม แต่เวลาอยู่กับคุณเนี่ยนะมีความขี้เล่น หรือบางคนเนี่ยยอมให้คุณเห็นในด้านในมุมที่เขาติ๊งตองเป็นอย่างนั้นก็ได้ คุณสามารถเข้าถึงเบื้องลึกของจิตวิญญาณเขาอย่างแท้จริงในทุกด้านทุกมุม Release Your Ex ปล่อยพลังงานลบๆ ลบล้างมันออกไปจากหัวใจ ลบล้างออกไปจากความรู้สึกนึกคิด อย่าท้อแท้ใจเลย กามเทพเทวดานางฟ้า ให้กำลังใจความรักครั้งนี้ ให้กำลังใจความรักของพวกคุณเสมอ พวกคุณจะผ่านมันไปได้ ขอเพียงเชื่อมั่น ขอเพียงมีพลังงานบวกที่ดีต่อกัน Attraction เมื่อคุณพบเจอกันในชาติภพนี้ จะมีแรงดึงดูดอย่างมหาศาล คุณสองคนไม่อาจที่จะละสายตาละหัวใจจากกันได้เลย อยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลา คิดถึงกันมากอย่างทรมานจิตใจ และเมื่อได้ใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกัน คุณสองคนจะเสพติดกันมาก ชอบการสัมผัส ชอบการกอด การจูบ การแสดงออกในความรักต่อกันอย่างชัดเจน แล้วก็จะติดกันมาก ไปไหนก็เหมือนปาท่องโก๋ ไม่เคยอยากจากห่างไกล เพราะว่ากว่าจะใกล้กันได้ เคียงคู่กันได้ ช่างยากเย็น Forgiving and learning คุณสองคนจะต้องผ่านเหตุการณ์ที่ต้องให้อภัยกัน สิ่งนี้คือบททดสอบที่ทำให้คุณสองคนต้องเรียนรู้ ต้องเติบโตขึ้นจนกว่าจะตื่นรู้ได้ หลายครั้งคุณเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวด แต่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน จะผ่านพ้นทุกความไม่เข้าใจ จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหาใดๆไปได้ด้วยกัน Trust ความเชื่อมั่น บางคนเนี่ยต้องผ่านสถานการณ์แยกจากห่างไกล เพื่อให้เขาเนี่ยต้องไปสร้างตัวตน ปลดเปลื้องหนี้สินนะหรือตัวของเขาเองยังไม่สามารถชัดเจนในความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกได้ เมื่อพบเจอคุณรักกันมาก แต่เขาเองก็จำเป็นที่จะต้องทำตามเหตุและผล สิ่งต่างๆมากมายในชีวิต ขณะเวลาที่คุณยังไม่สมหวังในรัก โปรดเชื่อมั่นในตัวเขา โปรดเชื่อใจในจักรวาล ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอ ในการที่จะทำให้คุณแยกจากห่างไกล ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นและเชื่อใจกันมากพอ Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย ความรักครั้งนี้ในปัจจุบันชาติ ต้องรอคอยกันอย่างทรมาน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพราะอุปสรรคปัญหานานาประการ ต้องมีการรอคอย มีการแยกจากพลัดพรากห่างไกล ต้องมีการรอคอยความแตกต่าง สิ่งใดๆให้เกิดการเรียนรู้ ให้ช่องว่างเหล่านั้นแคบลง ให้เกิดความสมดุลในพลังงานและจิตวิญญาณที่เท่าเทียม แต่ไม่ว่าจะต้องผ่านอะไรก็ตาม ให้คุณเชื่อมั่นเถิด ว่าคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะสุดท้ายคุณจะได้รับความรักที่ดีที่สุดจากคนรักในอดีตชาติ เขาจะกลับมาเพื่อรักคุณและเติมเต็มให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเหตุการณ์ในอดีตชาติเช่นกัน แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ